จะเล่นตัวของ carry นะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็จะไม่ตี creep เลยนะฮะทุกคน ไม่ไงยิงแต่โตโร่นะครับ damage 80 กว่านะโอ้โหโตโร่ไม่เอาจริงเอาจริงเอาผมจริงฮะโตโร่นี่ไงแข่งโดนมา first blood ไม่ใช่ first blood เลย <laughs> ข้างบน first นะฮะเอาดิ โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel SASUKE WOLF กันอีกครั้งอีกแล้วนะครับเช่นเคยนะฮะ ผมเนี่ยก็จะเล่นตัวของ carry นะครับ ผมเนี่ยก็จะไม่ตี creep เลยนะฮะทุกคน โอเคมันจะรอดหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจว่า item ผมจะโดนนำไปแค่ไหนนะครับ ถ้าผมไม่ตี creep เลยเนี่ยผมก็จะปล่อยเพื่อนเคลียร์ creep ไปนะครับ แต่เรายังแบบมีเงินอยู่นะครับ แต่มันก็จะหารกับเพื่อนร่วมทีมเนี่ย โอเคนะ ไปดูกันว่าผมจะรอดหรือไม่นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะไปเล่นในโหมดธรรมดาแล้วกันนะครับขี้เกียจลงแรงนะครับ เพราะว่าอาจจะโดนเพื่อนร่วมทีมด่านะฮะทุกคนนะ ถ้าทำแบบนี้นะฮะ ก็คลิปนี้นะฮะสร้างขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงกันเท่านั้นนะครับ อย่าไปทำตามหรือว่าอย่าไปดราม่านะครับทุกคนนะ โอเคนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปเต็มกันนะฮะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะครับ ใครมีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างคลิปนะฮะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันในเกมเลยนะฮะ โอเค ก็มาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และตัวละครที่ผมจะเล่นนี่เลยนะครับ ตัวของเทพเจ้ายอนนั่นเองนะฮะ ก็ไม่มีใครฟาร์ม ผมก็ไม่ฟาร์มครับผม <laughs> เล่นยอนลมดีไหมเนี่ย ไปยอน offlane ดีกว่านะครับ แบบตึงๆนะฮะ ยอน offlane มันก็ต้องตี creep เลย แต่ผมไม่ตีนะ ผมจะเดินแบบไปปั่นเฮ้ย โอเคฮะ เพื่อนเขาเลือกเป็นซูก้าแล้วนะฮะ เราก็เล่นยอนที่ไม่ตี creep แล้วนะ จะเป็นยังไงนะ จะรอดหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ผมก็เอาอาเคมี่มานะครับ เกมนี้นะ แล้วก็นี่เลยนะครับผม ปาลูกศรโดนตรงกลางนะฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราไปกดดันตรงกลางหรือเปล่านะฮะ โอเค เข้าตรงกลางแม่งเลยละกันนะครับ ผมก็จะไปดู creep เพื่อนเลยนะฮะ ตรงกลางแม่งเลยละกัน มาดิครับผม แก๊งการ์ตูนนะฮะ โอเค เราไม่ตี creep นะ แต่เราจะดูดเวลเพื่อนนะฮะ มาดูกันว่าของผมจะช้าแค่ไหนนะครับ แต่ของมันไม่น่าช้าเยอะนะ เวลหนึ่งก็จะบวกนะครับ ผมเป็นยอนที่สายบ้าบวกนะครับผม นี่ไงเอาเหรอเอาเหรอโอเคฮะ <laughs> เดี๋ยวจัดฮะไม่ถึง1 นาทีก็แบบ นี่ไงยิงแต่โตโร่นะครับ damage 80กว่านะเฮ้ยโอ้โหโตโร่แม่งเอาจริงเอาจริงเอาผมจริงฮะโตโร่นี่ไงแข่งโดนมา first blood ไม่ใช่ first blood เลย <laughs> ข้างบน first นะฮะเอาดิ โอ้โหแม่งเอ้ยเอาดิเอาดิครับ เอาดิครับในป้อม Feel the Sun อัดหน้าไปหนึ่งทีน่าจะตายผมว่า โอ้โหเพื่อนได้นะฮะไม่เป็นไร โอเคกลับเข้าเลนกันต่อนะครับเดี๋ยวผมก็จะยิงแต่ลาวิวนะ เหมือนเดิมฮะภารกิจในวันนี้นะครับเราก็ไม่ตี creep เลยนะฮะทุกคน ยิงแต่คนอย่างเดียวนะครับบ้าเลือด ต้องรีบถอยออกมาก่อนนะฮะ โอเคเพื่อนทุบมันเพื่อน ทุบมันก็ยิงฮะโอเคสวยงามนะผมทุบมัน โตโร่เหรอโตโร่เหรอเพื่อน โตโร่ก็ตายไปนะ ยิงป้อมครับผม ไม่สามารถตี creep ได้แต่เราตีป้อมได้ฮะ เฮ้ยเฮ้ยล้อเลี้ยวนี่ไงทำไมเหรอทำไมเหรอเราอะ ulti อะอยากโดนว่ะอยากโดนลำฮะ เราตี creep ไม่ได้นะฮะปล่อยให้เพื่อน object ไปนะฮะ เดินยืนดูก่อนนะฮะ เฮ้ยโคตรเกลียดฮะคลิปนี้ เอ้ยว่าไงเพื่อนเราตี creep ไม่ได้ฮะทุกคน ยังไงฮะเราตีคนก่อนเลยแล้วกัน ลาดไม่ได้ฮะโอเคเพื่อน ภารกิจของผมก็คือไม่ตี creep ต้องถอยออกมาก่อนนะครับเพราะว่า creep มันอยู่ในระยะนะฮะโดนด่านี่กู <laughs> ไม่ตี creep เลย โดนพิมพ์ด่าแน่ ลิงไม่ต้องพิมพ์ด่าแน่หรือเปล่าเมื่อกี้เขาหยุดอะไรหยุดซื้อ item หรือเปล่าฮะ นี่ไง Feel the Sun อัดไปหนึ่งทีนะฮะ ไม่ตี creep โอเคฮะ นี่ไงยิง skill อ้าวยิง skill ได้ creep ได้นี่เลย ได้อะไรวะได้นกเฉยเมื่อกี้นะฮะ ไม่ได้ตั้งใจล้านนะจะยิงใส่คนนะฮะ เอาดิบวกดิเพื่อน ฆ่ามันเพื่อนฆ่ามัน โทโท ยิงฮะ ยิงครับผมยิงหรือสกิดนี่ฮะยิงเพื่อน ยิงเพื่อน ยิงเพื่อน เอาดิฆ่ามันเพื่อน Feel the Sun ไม่ตายฮะ โอเค แล้วก็ยิงป้อมไว้นะฮะ นี่ไงเพื่อนจัดการมัน เดี๋ยวผม Feel the Sun ไม่น่าตายนะฮะผมจะยิงป้อมอย่างเดียวนะจังหวะนี้ Feel the Sun ทดสอบนะ ภารกิจคือเรายิงป้อมนะครับแล้วก็ โอเคยิงคน โอ้โหแม่ง ulti ผม มาสวัสดีโตโร่ สวัสดีฮะโอ้โหแม่งชาร์จใส่แล้ว โอเคสวยงามฮะ ไม่ไงฟิวเดอร์ซันล้างไปหนึ่งทีนะฮะ คนจริงดีป้อม ไม่ไงยิงแต่ป้อม อันติไปแล้วอันติบ้างอะไรเงี้ย โอเคเราไปลุยไปวัดกับอันนี้กันลาวิวนะครับ มาเรามา1-1กับลาวิวนะฮะ มาเพื่อน นี่ไง สู้ลาวิวไม่ไหวแน่เลยฮะ ไหวไหวชิวอยู่ เรียบร้อยครับผม เป็น solo queue นะฮะ จังหวะนี้ยิงฟิลเดอร์ซันกำลังเสริมฮะ ตายหรือเปล่าโอเคฮะรอเลี้ยวมาผมยิงไป แม่งไม่ตายเลย เอาดิ เอาดิเพื่อน ฟิลเดอร์ซันจังหวะนี้โอ้โหไม่โดนด้วยโอ้โหเผลอไปยิงชี้อีก ต้องถอยออกมาก่อนนะฮะ โอเค เราไปช่วยเพื่อนตีคีปไม่ได้นะฮะ object มันก็ถือว่าเป็นคีปอะ ใช่นะฮะ ยิง skill นี่ฮะผมจะยิงคนนะครับจังหวะนี้ เอาดีครับผมไม่ไงยิงโตโร่เอายิงคีปเพื่อนจัดการมัน จัดการมัน โอ้ my god เพื่อนไม่เข้าฮะ เรียบร้อยเลยครับผม ครับยิงฟิลเดอร์ซันไปก่อนนะฮะ เรียบร้อยนะฮะ เราจะมาช่วยซูก้านะครับ เพื่อนมาช่วยแล้ว มาช่วยแล้วนี่ไง โอ้ยเป็น assist ของเรา โอเคฮะเราทำการที่จะจบเกมเลยแล้วกันนะฮะ ยิงครับผม ไม่ไงยิงโตโร่ไปก่อนเลยแล้วกัน ยิงฮะโอเค ให้เพื่อนตีชี้ไปนะฮะ ยิงครับผม ยิงไม่เข้าเลยวะเออนี่ไงมันยิงไม่เข้า
Nope.
นี่ไงนี่ไงนี่ไง เฮ้ยโอ้โหแม่งถึกจัดนะถึกจัดแล้วไงฮะ
Wow.
ลาวิวฮะ เราต้องถอยออกมาก่อนนะรอเลี้ยว มานั้น เตะฮะผมยิงครับผม ให้มันมา ยิงครับผม ยิงครับผม ไม่ไง ไม่ไง โอเคฮะ ยิงคีปไม่ได้นะครับผมยิงได้แต่ป้อมนะฮะ ถึงป้อมนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยยิงคนก่อนฮะ ยิงป้อม รีบจบเกมให้ไวฮะเดี๋ยวเกมอาจจะแพ้ฮะ โอเคให้วิ่งถอยมาก่อนนะครับรอดูจังหวะเพื่อนว่าจะบวกหรือเปล่านะฮะ เหมือนจดจดจ้องจ้องกันนะฮะจังหวะนี้ เอาอีกครับโตโร่ใส่แล้วฮะไม่ไงยิงโตโร่แม่งเลยละกันยิงครับผมยิงฮะ damage ที่เบามาก damage ที่เบามาก นี่ไง โอ้แม่งเอ้ยกว่าจะยิงตายนะฮะ ทำไมมันรู้สึกว่ายอนมันเบากว่าปกติวะ
Nope.
หรือว่าเราลืมออกทารอนหรือเปล่าฮะ นี่ไงโตโร่ยิงไม่เข้าเลยว่ะแม่งเอ้ยธนูหรือว่ากระดาษวะเนี่ย <laughs> ยิงไม่เข้าเลยนะฮะ เฮ้ยเฮ้ย อันติส่วนวบแล้วไงฮะยิงต่อฮะยิงหรือสกิด โอ้โหแม่งเข้าแล้ว นี่ไงฟิลเดอร์ฟันไม่โดนนะ ยิงฮะ ยิงครับผมเฮ้ย รอดูเอาอีกยังไงเอาอีกยังไงฮะ โอเคฆ่ามันให้ทีฮะเพื่อน ดูดเลือดมาก่อนนะฮะ เรายิงคีบไม่ได้นะฮะต้องปล่อย คือผมกลับฐานไปก่อนนะฮะ จากที่ของเรานำ กลายเป็นของเราตามนะฮะ ไม่ยิงคีบไง โอเคผมได้ตีแต่ป้อมอย่างเดียวนะฮะ ของพอๆกับลาวิวนะฮะเพราะว่าเขายิงคีบ โอเคเราพอๆกับเมดเลยนะฮะเกมนี้ ต้องเก็บ skill ไว้ก่อนนะฮะ late game ไม่ไหวแน่นะฮะ ยิงครับผม ยิงไม่ตายนะโอ้โหแม่งลูด creep ไปหนึ่งกองนะ ไม่ได้ตั้งใจตี creep นะฮะใส่ตีคนไงแม่งชิ่งมาโดน creep นะ เหลือทีเดียวแต่ก็ไม่รอดเอ้าไม่โดนเหรอ
Nope.
ถามจริงฮะไม่โดนเฉยนะเมื่อกี้ ยิงโตโร่ได้ไม่เข้านะเพราะว่าของผมช้านะฮะ ยิงครับผมยังยิงฟรีอยู่ยังยิงอยู่ยังยิงอยู่ฮะ ยังขอรูดหน่อยขอรูดหน่อยฮะ โอ้เป็น ultimate แบบโอ้โหไม่น่า ultimate นะฮะ ทีมเล่นดีจัดฮะเกมนี้ ยิงครับผมยิงนะฮะยิงคนครับผม จังหวะนี้ มันจะจบเกมนะครับ คอนเทนต์นี้ก็ถือว่าไม่ค่อย toxic มากเพราะว่าเราเล่นในโหมดธรรมดาไงก็ถ้าใครอยากให้ผมลง rank นะฮะก็พิมพ์คอมเมนต์นะโอ้อะไรวะเนี่ย เฮ้ยได้รับเหรียญทอง carry เฉยฮะโอ้โหไม่ตี creep ได้รับเหรียญทอง carry ฮะเป็นไปได้นะฮะ Damage อยู่ที่ 27 เปอร์นะ ถือว่าเยอะอยู่นะครับ รับ damage ก็ 23 เปอร์นะฮะ อะไรวะเนี่ย
Nope.
เป็น carry สายรับ damage ฮะ โอเค ถ้าใครชอบในคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากคนละ1ไลค์1แชร์แล้วก็1ติดตามนะครับ ก็คลิปนี้นะฮะสร้างขึ้นมาเพื่อความสนุกนะครับ ย้ำกันอีกทีนะฮะ ก็อย่าไปทำตามนะฮะ ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะฮะ วันนี้ขออนุญาตลากันไปเพียงแค่นี้ละกันนะฮะ สวัสดี